อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 10.1 นะคะ คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 บทที่ 10 การบวกลบคูณหารระคน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 98 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการหาผลลัพธ์ การบวกลบคูณหารระคนค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ 250 บวก 150 นะคะ จะอยู่ในวงเล็บ แล้วก็ลบออกด้วย 100 ค่ะ วิธีการคิดนะคะ เราก็จะคิดในวงเล็บก่อนค่ะ โดยจะคิด 250 บวก 150 ก่อนค่ะ เราก็อาจจะนำไปทดข้างๆก็ได้ค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวก 1 ได้ 3 บวกทดอีก 1 ได้ 4 ในวงเล็บบวกกันได้ 400 ค่ะ จากนั้นนำ 400 มาลบกับ 100 ค่ะ 400 ลบออกด้วย 100 จะเหลือ 300 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 ก็จะได้คำตอบคือ 300 ค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ 250 บวกในวงเล็บ 150 ลบออกด้วย 100 เราจะเห็นว่าต้องทำในวงเล็บก่อนค่ะ คือนำ 150 ลบออกด้วย 100 ค่ะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 5 ลบ 0 เหลือ 5 1 ลบ 0 เหลือ 0 ค่ะ จะได้ผลลัพธ์ในวงเล็บคือ 50 ค่ะ จากนั้นนำ 250 ไปบวกกับ 50 ค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวกทด 1 ได้ 3 ได้คำตอบคือ 300 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ในวงเล็บ 90 ลบ 45 บวกนอกวงเล็บคือ 20 เราจะทำในวงเล็บก่อนค่ะ โดยนำ 90 ลบ 45 ค่ะ 0 ลบ 5 ไม่ได้ ไปกระจายจาก 9 9 เหลือ 8 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 5 เหลือ 5 8 ลบ 4 เหลือ 4 ในวงเล็บเราจะได้ผลลัพธ์คือ 45 ค่ะ จากนั้นบวกกับตัวที่อยู่นอกวงเล็บคือ 20 45 บวก 20 5 บวก 0 ได้ 5 4 บวก 2 ได้ 6 ได้คำตอบข้อนี้คือ 65 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 90 ลบในวงเล็บ 45 บวก 20 ค่ะ เราจะทำในวงเล็บก่อนค่ะ โดยนำ 45 มาบวกกับ 20 ค่ะ 5 บวก 0 ได้ 5 4 บวก 2 ได้ 6 ในวงเล็บได้ผลลัพธ์คือ 65 ค่ะ จากนั้นนำไปลบกับ 90 ค่ะ โดย 90 จะยังคงเป็นตำแหน่งตัวตั้งเช่นเดิมค่ะ 90 ลบ 65 0 ลบ 5 ไม่ได้ กระจายจาก 9 9 เหลือ 8 0 กลายเป็น 10 ค่ะ 10 ลบ 5 เหลือ 5 8 ลบ 6 เหลือ 2 ค่ะ ได้คำตอบคือ 25 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่ 5 เลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 100 บวกด้วยในวงเล็บ 150 ลบ 80 ค่ะ คิดในวงเล็บก่อนนะคะ โดยนำ 150 ลบกับ 80 ค่ะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 15 ลบ 8 เหลือ 7 ในวงเล็บได้ผลลัพธ์คือ 70 ค่ะ จะสังเกตว่าตำแหน่งในวงเล็บนะคะ จะอยู่ข้างขวาของเครื่องหมายบวก ผลลัพธ์เราก็ต้องเอามาไว้ทางขวาของเครื่องหมายบวกเช่นเดิมค่ะ ตำแหน่งตัวตั้งคือ 100 ก็เอาไว้ในตำแหน่งตัวตั้งเช่นเดิมค่ะ 100 บวก 70 ได้ 170 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่ 6 ค่ะ ในข้อที่ 6 นี้นะคะ ในวงเล็บ 100 บวก 150 ลบออกด้วย 8 ทำในวงเล็บก่อนค่ะ 100 บวกด้วย 150 ได้คำตอบคือ 250 ค่ะ ตำแหน่งของในวงเล็บจะอยู่ในตำแหน่งทางซ้ายของเครื่องหมายลบนะคะ เราก็จะต้องเอาไว้ตำแหน่งซ้ายเช่นเดิมค่ะ 80 เอาไว้ทางขวาของเครื่องหมายลบเช่นเดิมค่ะ เราก็จะได้ว่า 250 ลบออกด้วย 80 ค่ะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 5 ลบ 8 ไม่ได้ กระจายจาก 2 มาค่ะ 2 เหลือ 1 5 กลายเป็น 15 15 ลบออก 8 เหลือ 7 1 ไม่มีตัวลบดึงลงมาค่ะ ข้อที่ 6 นี้นะคะ ได้ผลลัพธ์คือ 170 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปต่อกันในข้อที่ 7 ค่ะ 700 บวก 300 ในวงเล็บนะคะ ลบออกด้วย 100 ค่ะ เราจะคิดในวงเล็บก่อนค่ะ นำ 700 ไปบวกกับ 300 ได้ 1,000 ค่ะ เขียนในตำแหน่งข้างซ้ายของเครื่องหมายลบค่ะ ลบออกด้วย 100 นะคะ 1,000 ลบออกด้วย 100 ได้ผลลัพธ์คือ 900 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ 700 บวกกับในวงเล็บ 300 ลบ 100 ค่ะ 300 ลบออกด้วย 100 เหลือ 200 ค่ะ ตัวตั้งที่เป็น 700 เขียนข้างซ้ายเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ 200 ที่เราลบมาได้เมื่อสักครู่นี้ก็เขียนข้างขวาค่ะ 700 ลบ 200 จะเหลือ 500 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันในหน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไปเป็นการหาผลลัพธ์เช่นเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของการคูณและการหารค่ะ ทำเช่นเดิมเลยค่ะ คือทำในวงเล็บเหมือนเดิมค่ะ ในวงเล็บนะคะ 10 คูณ 2 หารด้วย 5 นะคะ 10 คูณ 2 ได้ 20 ค่ะ นำ 20 ไปหารด้วย 5 เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ 5 ค่ะว่า 5 อะไรให้ใกล้เคียง 20 นั่นก็คือ 5 4 20 นั่นเองค่ะ ได้ผลลัพธ์ก็คือ 4 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 10 หารด้วย 5 ในวงเล็บนะคะ แล้วก็คูณด้วย 2 ค่ะ เราทำในวงเล็บก่อนค่ะ โดยการนำ 10 หารด้วย 5 นะคะ เราก็ดูว่า 5 คูณอะไรให้ได้ 10 นั่นก็คือ 5 คูณ 2 นั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ในวงเล็บก็คือ 2 ค่ะ จากนั้นเราก็จะเห็นว่านำผลลัพธ์ในวงเล็บไปคูณกับ 2 ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ ก็คือ 2 คูณ 2 ได้คำตอบคือ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ในวงเล็บ 8 คูณ 3 แล้วก็หารด้วย 6 ที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ ทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำ 8 ไปคูณ 3 ค่ะ 8 คูณ 3 ได้ 24 ค่ะ เขียนให้อยู่ในตำแหน่งตัวตั้งเช่นเดิมนะคะ 24 หารด้วย 6 เราก็ดูว่า 6 เนี่ยคูณกับอะไรถึงได้ 24 นั่นก็คือ 6 คูณกับ 4 นั่นเองค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ 4 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ในวงเล็บ 6 คูณ 3 และก็หารด้วย 9 ที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ นำ 6 คูณ 3 ก่อนค่ะ 6 คูณ 3 ได้ 18 นะคะ ในบรรทัดนี้เราก็จะได้เป็น 18 หารด้วย 6 18 หารด้วย 9 ค่ะ ขออภัยค่ะ เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ 9 เลยค่ะว่า 9 คูณอะไรให้ได้ 18 นั่นก็คือ 9 คูณกับ 2 นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 18 หารด้วย 2 อยู่ในวงเล็บนะคะ และก็คูณกับ 3 ค่ะ 18 หารด้วย 2 เรารู้ว่า 2 คูณกับอะไรจึงได้ 18 นั่นก็คือคูณกับ 9 ค่ะ เราจะเขียน 9 ในตำแหน่งทางซ้ายของเครื่องหมายคูณค่ะ ตำแหน่งทางขวายังคงเป็นเลข 3 เช่นเดิมค่ะ จะได้เป็น 9 คูณกับ 3 ค่ะ จับคูณกันก็จะได้ว่า 9 คูณ 3 27 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 6 ค่ะ 18 หารด้วยในวงเล็บ 2 คูณ 3 ในที่นี้ทำในวงเล็บก่อนค่ะ 18 ซึ่งเป็นตัวตั้งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเราเขียนรอไว้ก่อน โดยเขียนทางซ้ายของเครื่องหมายหารค่ะ ต่อไปมาหาคำตอบที่อยู่ในวงเล็บ คือ 2 คูณ 3 ได้ 6 ค่ะ เราก็จะได้บรรทัดนี้ว่า 18 หารด้วย 6 ค่ะ เราก็จะไปดูเลยค่ะในสูตรคูณแม่ 6 ว่า 6 คูณอะไรถึงได้ 18 นั่นก็คือ 6 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่ 7 ค่ะ ในวงเล็บ 9 คูณ 2 หารด้วย 6 ซึ่งอยู่นอกวงเล็บนะคะ ทำในวงเล็บก่อนค่ะ 9 คูณ 2 ได้ 18 โดยเราจะเขียน 18 ในตำแหน่งทางซ้ายของเครื่องหมายหารค่ะ ต่อไปข้างขวานะคะ ก็เขียนเป็นเลข 6 ค่ะ จะได้ว่า 18 หารด้วย 6 ค่ะ เราก็ไปดูในแม่สูตรคูณค่ะว่า 6 คูณอะไรถึงได้ 18 นั่นก็คือ 6 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ 9 คูณในวงเล็บ 6 หารด้วย 2 ค่ะ 9 เป็นตำแหน่งตัวตั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในวงเล็บนะคะ เราเขียนรอไว้ก่อนทางซ้ายของเครื่องหมายคูณค่ะ ต่อไปทำในวงเล็บค่ะ 6 หารด้วย 2 โดยดูว่า 2 คูณอะไรให้ได้ 6 นั่นก็คือ 2 คูณ 3 ได้ 6 เราเขียนเลข 3 ลงไปทางขวาเครื่องหมายคูณค่ะ จะเห็นว่าได้ 9 คูณ 3 ค่ะ 9 คูณ 3 ได้ 27 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ หาผลลัพธ์ในข้อที่ 3 ใหญ่นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นการคละเครื่องหมายกันไปนะคะ ดูกันในข้อที่ 1 เลยค่ะ ในวงเล็บ 15 ลบ 5 แล้วก็คูณด้วย 2 ที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ ทำในวงเล็บก่อนเช่นกันค่ะ 15 ลบ 5 เหลือ 10 ค่ะ บรรทัดนี้ก็จะได้เป็น 10 คูณ 2 ค่ะ 10 คูณ 2 ได้ 20 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ในวงเล็บ7คูณ9และลบ5และลบ15ซึ่งอยู่นอกวงเล็บนะคะทำในวงเล็บก่อนค่ะ ดูในแม่สูตรคูณเลยค่ะว่า7คูณ9ได้เท่าไหร่7คูณ9ได้63ค่ะ เขียนอยู่ในตำแหน่งตัวตั้งนะคะ หรือทางซ้ายของเครื่องหมายลบค่ะ จากนั้นนำ63ไปลบกับ15ค่ะ3ลบ5ไม่ได้กระจายจาก6ค่ะ6เหลือ5 3กลายเป็น13ค่ะ13ลบออก5เหลือ8 5ลบออก1เหลือ4ค่ะ ได้คำตอบคือ48ค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ในวงเล็บค่ะ18ลบ3หารด้วย5ที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ ทำในวงเล็บก่อนค่ะ18ลบออก3เหลือ15ค่ะ บรรทัดนี้เราก็จะได้15หารด้วย5ค่ะ เราก็ไปดูในสูตรคูณแม่5นะคะว่า5อะไรให้ได้15นั่นก็คือ5 3 15นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ18หารด้วย3อยู่ในวงเล็บนะคะแล้วก็ลบออก5ค่ะ ขั้นแรกทำในวงเล็บก่อนค่ะโดยดูว่า3คูณอะไรให้ได้18นั่นก็คือ3คูณ6นั่นเองค่ะ พอมาบรรทัดนี้นะคะเราจะเห็นว่า6ลบกับ5อยู่ค่ะ6ลบ5เหลือ1นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะในข้อที่3ใหญ่มาดูต่อในข้อที่4เลยค่ะ ข้อที่4นี้นะคะก็ให้เราหาผลลัพธ์เช่นกันค่ะแต่ว่าจะตัดขั้นตอนออกไปเหลือเพียงเติมคำตอบนะคะแต่เหมือนเดิมค่ะก็ให้เราทำในวงเล็บก่อนเสมอค่ะอย่างข้อที่1นี้นะคะในวงเล็บ18ลบ4แล้วก็หารด้วย2ที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ18ลบออก4เหลือ14ค่ะ เราก็จะได้14หารด้วย2ใช่ไหมคะซึ่ง14หารด้วย2เราก็ไปดูสูตรคูณแม่2ค่ะว่า2คูณอะไรให้ได้14นั่นก็คือ2คูณ7ได้14นั่นเองค่ะข้อนี้จึงใส่เลข7ลงไปค่ะเป็นคำตอบค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ18ลบออกด้วยในวงเล็บ10หารด้วย2ค่ะ18เป็นตัวตั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในวงเล็บนะคะเราเขียนรอไว้ก่อนได้เลยค่ะ10หารด้วย2เราก็ดูค่ะว่า2คูณอะไรให้ได้10นั่นก็คือ2คูณ5นั่นเองค่ะเราก็จะได้ว่า18ลบออก5ค่ะลบออกไปแล้วได้ผลลัพธ์คือ13นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ในวงเล็บค่ะ 9 ลบ 6 คูณด้วย 4 ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ 9 ลบ 6 เหลือ 3 ค่ะ เราก็จะได้เป็น 3 คูณกับ 4 ค่ะ ซึ่งจะได้คำตอบคือ 12 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 9 ลบในวงเล็บ 6 หารด้วย 3 ค่ะ ทำในวงเล็บก่อนค่ะ โดยดูว่า 6 อะไร ไม่ใช่สิ 3 อะไรให้ได้ 6 นั่นก็คือ 3 2 6 นั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็น 9 ลบ 2 9 ลบ 2 จะเหลือ 7 นั่นเองค่ะ ไปต่อกันในข้อที่ 5 เลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 4 คูณ 3 ในวงเล็บค่ะ แล้วก็ลบออกด้วย 8 ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ ทำในวงเล็บก่อนได้เลยค่ะ จับ 4 คูณ 3 จะได้ 12 ค่ะ 12 ลบออก 8 ก็จะเหลือคำตอบคือ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ในวงเล็บ 4 คูณ 3 หารด้วย 6 ค่ะ 4 คูณ 3 ได้ 12 ค่ะ ก็จะได้เป็น 12 หารด้วย 6 ดูว่า 6 อะไรให้ได้ 12 นั่นก็คือ 6 2 12 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ 12 หารด้วย 6 อยู่ในวงเล็บนะคะ แล้วก็บวกกับ 4 ที่อยู่ข้างนอกวงเล็บค่ะ ดูค่ะว่า 6 อะไรให้ได้ 12 นั่นก็คือ 6 2 12 ค่ะ บวกกับ 4 ซึ่งอยู่นอกวงเล็บจะได้คำตอบคือ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ 12 หารด้วยในวงเล็บ 3 บวก 3 ค่ะ 3 บวก 3 ได้ 6 ค่ะ เราก็จะได้ว่า 12 หารด้วย 6 ค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูในแม่ 6 ค่ะว่า 6 คูณอะไรให้ได้ 12 นั่นก็คือคูณกับ 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ ในวงเล็บ 15 หารด้วย 3 ลบกับ 2 ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ ขั้นแรกดูก่อนเลยค่ะว่า 3 คูณอะไรให้ได้ 15 นั่นก็คือ 3 5 15 นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น 5 ลบออก 2 ค่ะ ลบออกไป 2 ก็จะเหลือ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ ในวงเล็บ 6 บวก 3 และคูณ 4 ที่อยู่นอกวงเล็บค่ะ 6 บวก 3 ได้ 9 ค่ะ ก็จะได้เป็น 9 คูณ 4 ซึ่งจะได้คำตอบคือ 36 นั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ